ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริงแม้วาระที่สองข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สามข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าโทษอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขออำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงอดโทษจงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าจะระมัดระวังสำรวม ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อไป ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลกระแสสัญญาณการสวด ประกาศรัตนปริตในเวลานี้ ให้รับรู้ถึงแก่เทพจตุโลกบาลทั้งสี่ ยาครุฑคนทันภูมิพันนาคและเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาประเทศไทยทั้งหมด จงมารวมกันณที่แห่งนี้บัดนี้ข้าพเจ้าจะสวดประกาศรัตนปริตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บัญญัติไว้ขอเทวดาทั้งหลายจงกระทำพระปริตร่วมกันกับข้าพเจ้า เพื่อคุ้มครองป้องกันรักษาพระราชาผู้เป็นเจ้าแห่งนรชนพร้อมด้วยราชสมบัติเทวดาทั้งหลายในแสนโกฏจักรวาล ยอมรับเอาอาชญาแห่งพระปริตเพื่อกำจัดภัยสามประการ จากโรคภัยอมนุษย์เบียดเบียนและการดำรงชีพที่ฝืดเคืองพระปริตรนั้นคือรัตนปริตรทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่นหรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้นที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระสักยมุนีผู้มีพระฤทัยตั้งมั่นทรงบรรลุธรรมใดอันสิ้นกิเลส ปราศจากราคะเป็นอมตะธรรมประณีตสิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มีข้อนี้ อันประณีตในพระธรรม ด้วย วาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทรงสรรเสริญสมาธิอันใดว่าเป็นธรรมสะอาดปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่าให้ผลโดยลำดับสมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิ ไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจวาจานี้ข้อความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระสาวกของพระสุคตเจ้าผู้เป็นพระอริยบุคคลแปดจำพวกแบ่งเป็นสี่คู่อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้วท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวายในพระอริยบุคคลเหล่านั้นย่อมมีผลมาก เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจวาจานี้ข้อความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระอรหันต์เหล่าใดมีใจตั้งมั่นดีแล้วในศาสนาของพระพุทธโคดม เป็นผู้ปราศจากความบาลัยพระอรหันต์เหล่านั้นถึงพระอรหันต์ที่ควรถึงอย่างเข้าสู่พระนิพพานดับกิเลสได้แล้วเสวยผลอยู่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์เสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้วไม่หวั่นไหวด้วยพายุจากสี่ทิศฉันใด ใดได้เห็นอริยสัจสี่พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์พระโสดาบันเหล่าใดรู้แจ้งอริยสัจสี่ที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งทรงแสดงไว้ดีแล้วถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้น จะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้าก็ไม่บังเกิดในชาติที่แปดข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ความเห็นผิดในกายความสงสัยในพระนิพพานความถือผิดอย่างงมงายอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่สังโยชน์ธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นนันพระโสดาบันละได้แล้วพร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียวอันหนึ่งพระโสดาบันเหล่านั้น พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ไม่กระทำอภิฐานหกแน่ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ข้อความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นยังทำบาปกรรมทางกายวาจาหรือใจอยู่บ้างท่านก็ไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นไว้พระพุทธเจ้าตรัสความที่พระโสดาบันผู้เห็นพระนิพพานแล้วไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นได้ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์พุ่มไม้งามในป่าที่ผลิยอดอ่อนสะพรั่ง ในช่วงเดือนแรกของฤดูร้อนฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรมอันประเสริฐเพื่อให้ถึงพระนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลาย ก็อุปมาเหมือนความเจริญงอกงามแห่งปัญญาฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงรู้ธรรมอันประเสริฐประทานธรรมอันประเสริฐทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐข้อนี้ อันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์กรรมเก่าของพระอรหันต์เหล่าใดสิ้นแล้วกรรมนำเกิดภพใหม่ย่อมไม่มีพระอรหันต์เหล่าใด มีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป พระอรหันต์เหล่านั้นมีพืชสิ้นแล้วมีความพอใจงอกไม่ได้แล้วเป็นผู้มีปัญญาย่อมปรินิพพานดับสนิทเหมือนดวงประทีปฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใด หรือเหล่าใดสถิตอยู่ในอากาศซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้า ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระธรรม ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระสงฆ์ ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชากันมาแล้ว ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์